โอเค สวัสดี ห่างหายกันไปนาน ผมไม่ได้ลงคลิปมาประมาณเกือบเกือบสองอาทิตย์มั้ง คุณอาจสงสัยว่า เอ้ยทำไมมึงไม่ลงคลิป มึงหมดไฟเหรอวะ ตามจริงผมไม่ได้หมดไฟไป ผมกลับไปทบทวนตัวเอง เพราะผมรู้แล้ว ผมไปสำรวจไปแล้วว่า มีช่องหลาย ๆ ช่องเลย ใน ไอ จี กับใน YouTube ทำคลิปแนวเดียวกันกับผม แล้วก็หลาย ๆ ช่องมีเนื้อหาใกล้เคียงกับผมเลย ในใน ไอ จี ผมนับผมไปนับดูนะ มีมา เจ็ดสิบสาม ช่อง ส่วนใน YouTube มีมา สิบสี่ ช่อง ที่ทำคลิปใกล้เคียงกับผมเลย หลายๆคนพวกเขาทำได้ดีกับผมด้วยซ้ำแต่ก็นั่นแหละ มันถึงเวลาแล้วที่ต้องเปลี่ยน ผมตัดสินใจที่จะเปลี่ยนช่องตัวเอง เปลี่ยนใหม่เป็น I want some candy สองจุดศูนย์ ถ้าถามว่ามีอะไรเปลี่ยน คุณลืม I want some candy คนเก่า ก่อนหน้านี้ได้เลย เพราะเนื้อหาเราจะมีการสอดแทรกภาษาอังกฤษ และคุณก็ยังได้ความรู้สำหรับการพัฒนาตัวเองอีกมากมาย ซึ่งเราจะสอดแทรกให้คุณ You don't develop yourself because your life is convenient. Alexander the Great คุณไม่พัฒนาตัวเอง เพราะชีวิตของคุณมันสะดวกสบาย Convenient ความสะดวกสบาย Develop พัฒนา โอเค welcome back to I want some candy ทู point โอ โอเค ยินดีต้อนรับสู่ช่อง I want some candy สองจุดศูนย์ โอเค เข้าเนื้อหากัน Back in the past โอเค อยู่ที่ประโยคนี้ก่อน คุณเห็นอะไรในประโยคนี้ Back in the past คุณเห็นว่ามันจะมี linking sound back in ทำไมไม่ได้อ่านว่า back in แต่อ่านว่า back in เป็นเพราะ linking sound linking sound คืออะไร Linking sound is help native speaker speak faster. Linking sound เป็นสิ่งที่ทำให้เจ้าของภาษาพูดได้เร็วขึ้น ถ้าคุณเคยพูดกับฝรั่งหรือว่า คุณเคยดูหนังฝรั่งนะ คุณจะรู้เลยว่า พวกฝรั่งนี้แม่งพูดโคตรไวเลย ถ้าคุณดูแบบซับไทยนะ คุณจะรู้เลยพวกเขาพูดไวมากเลย หลายๆครั้งพวกเขามักจะใช้ linking sound อย่างเช่น Back in the past. What about you? What is your name? What is your name? ไม่มีใครพูดว่า What is your name? ฝรั่งพูด ถ้าคุณเคยพูดกับฝรั่งแบบ native speaker นะแบบเป็นคนอเมริกันเลยเขาเขาจะถามคุณว่า What is your name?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  ไม่ใครพูดเขาพูดเขาจะพูดว่า What is your name? What W H A T มันจะลิงก์กับ is มันเป็น what is what is คำท้ายของประโยคที่เป็นตัว T จะลิงก์กับคำว่า is กัน what is what is เหมือนกับคำว่า back in the past จาก K B A C K กับ I N กลายเป็น back in ไม่มีใครพูดว่า back in ถ้าถามสั้นๆเลย Clicking sound มีประโยชน์อะไรวะคำตอบคือ มันช่วยให้เจ้าของภาษาพูดได้เร็วขึ้น โดยที่พวกเขาไม่ติดขัด แล้วคุณเห็นเห็นอะไรอีกอะ past ใช่ไหม P A S T ทำไมมึงอ่านว่า part ตามจริงมันไม่ได้อ่านว่า part โรงเรียนในไทยชอบสอนให้อ่านว่า part แต่จริงมันอ่านว่า pass เรื่องมีอยู่ว่า ตอนกูทำงานใหม่ๆนะ ตอนผมทำงานใหม่ๆผมคุยกับฝรั่งเว้ยแต่มีตอนหนึ่งผมพูดคำว่า pass เขางงเลยเว้ยเขาบอก pardon ฮะมึงพูดอะไรนะ พูดใหม่ดิ ตอนนั้นผมก็งงเอ้ยกูพูดอะไรผิดวะ เลยแค่ Google Translate ดู ไอ้คำหานี่ ประโยคเมื่อกี้กูออกเสียงถูกป่าวะ แปลมา อ๋อ กูออกเสียงไม่ถูก ไอ้คำว่า P A T มันอ่านว่า pass มันไม่ได้อ่านว่า part นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผมผมถึงเน้นย้ำคำนี้ว่า มันอ่านว่า pass มันไม่ได้อ่านว่า part โอเคเข้าเนื้อหากัน ไปในเลนินกราดปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม เลนินกราด ถ้าคุณไม่รู้จักว่า Battle of Leningrad มันคืออะไรวะ เลนินกราดคือเมืองหนึ่งของรัสเซีย เป็นเมืองที่ใหญ่มากในยุคนั้น ซึ่งยุคนั้น พวกเขาถูกนาซีเยอรมันยึดครอง ผู้คนอดอยากหิวโหย ล้มตาย มีบทสัมภาษณ์ของผู้รอดชีวิตในเหตุการณ์เลนินกราดนี้ไว้ว่า I smell death in the crowd. The German besieging us since nineteen forty-one. They are bombing us day and night with artillery. The people starving to the point of insanity. Some are cannibalizing each other. ผมเห็นความตายในฝูงชน พวกเราถูกยิงถล่มอย่างหนัก ทั้งกลางวันและกลางคืนด้วยปืนใหญ่ของพวกเยอรมัน ผมเห็นความตายคละคลุ้งไปทั่ว ผู้คนอดอยากหิวโหยถึงขั้นวิกฤต บางคนถึงขั้นกินมนุษย์ด้วยกันเอง แต่ในยุคนั้นผู้คนต่างใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก ในท่ามกลางสมรภูมิรบแห่งเลนินกราด แต่ผู้คนกลับรักใคร่กลมเกลียวกัน พวกเขาต่างมีpurpose พวกเขาต่างต่อสู้ดิ้นรนเพื่อที่พวกเขาจะมีชีวิตรอดจากนรก พวกเขาอยู่ในช่วง hard time create strong men ผู้ชายต้องจับปืน ต้องแบกเป้ เพื่อไปรบในแนวหน้า ส่วนผู้หญิงต้องทำหน้าที่ของตัวเอง เธอต้องเป็นแพทย์สนาม เธอต้องเป็นแม่ครัว เพื่อสนับสนุนผู้ชายที่ไปรบในแนวหน้าเหล่านั้น พวกเขาเหล่านั้นต่างมีduty หรือว่าหน้าที่เป็นของตัวเอง ผู้หญิงทำหน้าที่ของเธอได้อย่างดี ผู้ชายก็ทำหน้าที่ของพวกเขาได้อย่างดี ตัดกันมาในปัจจุบัน ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงกลัวคำวิจารณ์ เกินกว่าที่จะเริ่มลงมือทำอะไรสักอย่าง ที่เป็นชิ้นเป็นอันของของตัวเอง A man without enemy is a man without quality. ผู้ชายที่ไม่มีศัตรู คือผู้ชายที่ไม่มีคุณค่า คุณไม่จำเป็นต้องกลัวคำวิจารณ์ จนคุณไม่กล้าลงมือทำอะไรสักอย่างที่เป็นชิ้นเป็นอันของตัวเอง จงทำมันซะ จงอย่าลืม ผู้ผลิตมีน้อยกว่าผู้บริโภค นั่นเป็นเหตุผลทำไม การที่คุณจะเปลี่ยนตัวเอง จากการที่คุณเป็นผู้บริโภค มาเป็นผู้ผลิต มันเป็นเรื่องที่ยากแบบโคตรๆเลย เพราะคุณเคยชินนิสัยที่คุณวิจารณ์คนอื่น แต่ว่าคุณกลับไม่กล้าทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันของตัวเอง ถ้าคุณดูถึงตอนนี้คุณแม่งโคตรสุดยอดเลย จะไม่มี I want some candy จะไม่มี I want some candy คนเก่าอีก ปัจจุบันเป็น I want some candy สองจุดศูนย์ ช่องเราได้เปลี่ยนใหม่อย่างเบ็ดเสร็จจะไม่มีอะไรเหมือนเดิม ช่องเราจะสอดแทรกภาษาอังกฤษ และความรู้ในการพัฒนาตัวเอง ให้พวกคุณมีความรู้และ motivation ในการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพราะภาษาอังกฤษเป็นสิ่งโคตรสำคัญในยุคนี้ ถ้าคุณรู้แต่ภาษาไทย คุณจะเจอเป็นคนแบบผม แค่ไม่กี่คน ใน YouTube หรือว่าใน ไอ จี แต่ถ้าคุณรู้ภาษาอังกฤษ คุณจะเจอคนแบบผม เป็นร้อยเป็นพันคนเลย และความรู้คุณจะพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เพราะ คุณไม่จำเป็นต้องรอบางคอนเทนต์ฝรั่งหลาย ๆ คนทำคลิปได้ดีกว่าคนไทยทำด้วยซ้ำแต่พวกคุณแค่ฟังภาษาอังกฤษไม่ออกแค่นั้น คุณเลยพลาดความรู้เหล่านั้นไป ผมมีความรู้และคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่จะมาแชร์กับคุณในทุกๆวัน follow ผมสิ แล้วเจอกันในคลิปหน้า คุณจะไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ แล้วเจอกัน สวัสดีเฮียนกแม่งไอเฮียนกแม่งขี้เฉยเลยโคตรกวนตีนเลยสัสโอเคเจอกัน สวัสดี